เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ อุปนายกสมาคมพัฒนากีฬาหัวหินจัดเตรียมมหกรรมกีฬาจตุรมิตรหัวหินครั้งที่ 10 ค่ะ วันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 นายอมรพัฒน์ทองรองประธานสภาเทศบาลเมืองหัวหิน อุปนายกสมาคมพัฒนากีฬาหัวหิน เป็นประธานประชุมเตรียมจัดการแข่งขันมหกรรมกีฬาจตุรมิตรหัวหินครั้งที่ 10 ประจำปี 2565 ที่ห้องประชุมพูนสุขเทศบาลเมืองหัวหิน หลังเว้นระยะการแข่งขันในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด-19 รวม 2 ปี โดยมีนายชุมพลโชคสุชาติที่ปรึกษานายกเทศมนตรีพิเศษ คณะครูและศิษย์เก่าโรงเรียนจตุรมิตรในอำเภอหัวหิน ได้แก่โรงเรียนหัวหิน โรงเรียนหัวหินวิทยาลัย โรงเรียนหัวหินวิทยาคม และโรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ มีเจ้าหน้าที่กองการศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมพูนสุขเทศบาลเมืองหัวหิน เพื่อกำหนดระเบียบการแข่งขันกีฬาแต่ละประเภทดังนี้ ฟุตบอลศิษย์เก่า ฟุตบอลศิษย์ปัจจุบัน วอลเลย์บอลครูชายหญิง วอลเลย์บอลนักเรียนชายหญิง มหกรรมกีฬาจตุรมิตรหัวหินครั้งที่ 10 นี้ โรงเรียนหัวหินวิทยาลัยจะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยกำหนดพิธีเปิดในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2565 และมีการแข่งขันฟุตบอลคู่แรกณสนามฟุตบอลเทศบาลเมืองหัวหินชุมชนตะเกียบ แล้วจะทำการแข่งขันฟุตบอลในวันเสาร์ที่ 3 ธันวาคม 2565 วันเสาร์ที่ 10 ธันวาคม 2565 และกำหนดชิงชนะเลิศวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคม 2565 แข่งขันวันละ 4 คู่ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนการแข่งขันวอลเลย์บอลจัดขึ้นที่สนามโรงเรียนหัวหินวิทยาลัย ระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 13 ธันวาคม 2565 แข่งขันวันละ 4 คู่เริ่มตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป
เรามาดูโปรแกรมแข่งขันไอ้นี่